สบายดี
สบายด
สบายดี
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่น้ำเฮาคือเก่าสีสีโตเอ้ยสีสหายเนาะ <laughs> ก็มีทางครูคิวครูดอยดำบาลาวเนาะก็ตอนนี้อยู่ระหว่างกลางของการเดินทาง ออกจากบ้านห้วยพระจะเข้าไปบ้านห้วยม่วงเนาะพอดีทางครูคิวอั่น อย่ามีผู้ใหญ่ใจบุญอ่าส่ง อ่าปัจจัยมาทางซองกูคิวอยากไปอ่าเยี่ยมยามน้องเม็กเนาะ
น้องเม็ก
น้องเม็กอ่าลูกของพระเฒ่าซีดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็น เคสหนึ่งที่เฮาได้ช่วยเหลือไว้พ่อแม่พี่น้องก็คืออ่าช่วงประมาณสองปีก่อนนี่แหละเฮาได้ไปสร้างบ้านให้กับ อ่าน้องเม็กพ่อของเพิ่นนั่นชื่อพระเฒ่าซีดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถ้าหากท่านใดได้ติดตามรับชมก็น่าจะฮู้เนาะอ่าพ่อของน้องเม็กหัน ได้เสียแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องในปีปีแล้วนะด้วยพยานของผู้เกี่ยวตามที่เราไปสอบถาม อ่าทางชาวบ้านนะนะ กับมื้อนี้เป็นมื้อหนึงเนาะผู้เกี่ยวเนาะเฮาก็จะเข้าไปเยี่ยมยาม
โดย
เพราะว่าก็โดนอะไรที่เฮาบ่ได้ไปนะโดยส่วนตัวเฮาก็ประมาณ ประมาณสองเดือนประมาณนั้นแหละที่บ่ได้ไปหาน้องเนาะ
อืม
ก็ลองไปเบิ่งไปชมนำกันเบิ่งเนาะไปเยี่ยมยามถามข่าวอ่าถาม อ่าสุขสบายดีทางครอบครัวเพิ่นเบิ่งเนาะว่าตอนนี้ครอบครัวของน้องแม็กแล้วก็แม่แล้วก็อีกเอื้อยเพิ่นก็ชื่อน้องแนมเนาะ
อืม
โอเคเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมเบิ่งเนาะครูคิวว่ามื้อนี้เฮา
โดย
ทางครูคิวอันจะเอาหยังไปให้แด่แล้วก็ไป ไปเบิ่งไปชมนำกันนั่นแหละ โอเคเนาะเฮา ออกเดินทางกันเลย
โด
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดบ้านน้องเป็นที่เรียบร้อยเนาะ รถเฮาก็มาจอดอยู่นี่เนาะ และตอนนี้ทางครูคิวก็ได้เอาเครื่องเอาของมาเฮาก็
น่าจะไกลเติบ
จะได้ อ่าขนเครื่องขนหยังไปช่วยครูคิวเนาะ
เพื่อให้เอาห้ามบอก
อันนี้เป็นสภาพ เฮือนซานบ้านซองเนาะ
ตัวห้ามก็ได้ตัว
หามาไหน
มีข้าวสาร
ข้าวสารติ
ตอนในห้ามใช่ไหมข้าวสารหนักหนัก
อ๋อแม่นแม่น ครูดอยแบกผู้เดียวก็ได้
ผมห้ามจับนี่
อันนี้นะ
<laughs>
โอ้โถไกลมันแบบผู้เดียวเนอะ
เอ้า ห้าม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 
ล็อกดิ
จับ
อย่ามัน
อ้าว
แรงแล้ว
โอ้คุณดอยแบกผู้เดียวทุกคน
ไปไหม
ครูดอยจะแบกผู้เดียว
รถไปคนเดียวปะ
แม่นแหละ
โอ้ยหนัก
อ่ะห้ามกันห้ามกัน
ครับแกมา
อ่า
สี่สิบกิโลได้โอ้ย
สี่สิบกิโลวะ
โอ้โธ่บ่ธรรมดานะ หนักเติบ
ตัวนึงเอาอันนี้เอาเดี๋ยวเราจะจับไปเอาแบกอะไร
อันนี้เด้
พูดได้บ่
อันอยู่นี่เด้เอาไปบ่ครูคิว
อ๋อ เออขนมอ่ะ
เมื่อละติ
เอาไปบางทีมีผู้หน่วยพุ่นเนาะ
โดยโดย
ยังยัง
เบิ่
ยังอันนึง
อันหันมาละติ
อันนั้นมันอ่ะ
ปอถูกกูดอย
นะพี่น้องกูดอยจะได้รับภาระหนักน้อยหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
พี่น้องเบิ่งครูดอยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอ่าพาแบกเขาพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปก่อน เบิ่งสิถ่ายรูปกันนะ
ให้มันเดินหนึง
หนึ่งสอง เอาอีกเอาอีกมุมนี้เพราะมันอยากมืดเนาะ <laughs> ยอกกูดอย
เออได้ไหม ไปทุกคนจับอะไรเล็กกันละหน่อย
เงินอยู่ทางใดเงินอยู่ทางใด
อ่ะบาลี่ลงรถ
ลงไป
ทางนี้ที่เบา
กันแล้วก็นำนาไป
โดย
ลี่นำหน้าพาทางเลยเนาะ
เมื่อไรเครื่องอยู่นี่
ใจเย็นๆก็ได้บ่เลย
อืม
บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟังมันหยังก็ได้
โอ้ผู้หน่อยลายได้พี่น้องว่าบานนี้เนาะ
โอเคเนาะเดี๋ยวเรานำหน้าพาทางเลยเพราะว่า
แม่นแม่น
ทางทีมงานเขาก็ บ่ฮู้เนาะ
บาลี่ยังขาดอะไรพี่บาลี่
ฮะ
ยังขาดอะไร
โอ้โดยโดยโดย เบิ่งลืมล็อกรถ อนุญาตกันเด้อ อึ๊บ ทางนี้ทางนี้เงินอยู่นี่
นั่นน่ะ
ทางนี้
เออ ไปบ้านไปแล้ว
<laughs>
โอ้ผู้น้อยพี่
อันใด
ได้ขนมผู้น้อย
โอ้ทูเอา
จะไหนออกมาก่อนไปมาให้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมากันเนาะ งานนี่ครูดอยจัดเต็ม
มีมีแต่คนถ่ายคนแบกเขาเนาะคนถือเครื่องเนี่ยบ่มีไปถ่าย
<laughs>
ผู้ดอยเป็นฮีโร่เลย
แล้ว
แม่มันเอาเขาท้ายเอา
พี่น้อง คนก็จับไม้
ในทางดาบาลาก็ติว
จับไม้คนละหน่อยพี่น้อง
นี่ก็บ่แม่นของเบาๆเด้อปลากระป๋องสองแพ็ค
ทู ปลากระป๋อง
อ่ะ
บ่แม่นธรรมดาเนาะ
นี่
ยำยำนะ
หนักเติบ
นี่ก็จะมีไข่ซองแตะพี่น้องเนาะ
ลังใดลัง
บาวลี่ก็ยกขนมโอ้หนักสุด <laughs>
ลังใด
แน่ๆขวามือ โดยทางซ้ายมือนี่เป็นเฮือนของพระเฒ่าซาน พระเฒ่าสร้าง
สองหลังติดกันเลย
โดย
หลังนี้พี่น้องเฮือนน้องแม็ก เอาลี่นำนี่เป็นของชาวบ้านวะ
แม่นแหละ
โอ้อยู่ไกลเนาะนะ
แม่น
โอ้สบายดี โอ้ทูกินไหมขนมนี่เนาะจะเลยอ่านขนมไปกินนะ
ไอ้ โอ้ย
ไปนอกเลย
แต้มให้ยังอันนี้แต้มให้ยังแต้มให้ยัง
เรียนไปนอกก็ได้เนาะ
<laughs> จักหน่อยเด้อจักหน่อยอ่าขนมไปกินเด้อ
อ๋อปวดหัวฮีโร่เลยเนาะ สบายดีน้อง โอ้ เป็นบ้าแล้วเด้
สบายดีแม็ก
อ๋อโทษโทษโทษ <laughs> เออนี่เนาะพี่น้องเพื่อนที่ บ่าวลี่ให้เนาะก่อนหน้านี้
เม็กแม่ไปไสเด้
น่าจะปีสองปีแล้วล่ะพี่น้องเนาะ
อือฮึ
บ่ฮู้
เพื่อนน้องเม็ก
แนมเด้
อยู่กับแม่กับเอื้อยเนาะ
เดินไป
แต่ว่าพ่อของน้องก็คือได้เสียชีวิตไปแล้ว
ไป อย่าแตะเหล็ก
ไปไสหยัง ไปตัดแขมติ
อืม
แม่นน่ะน้องบ่ได้ไป
สภาพครับ
อ๋อ น้องก็ยังเข้าโรงเรียนอยู่ติ
เข้า
เข้าอยู่เนาะ อืม แม่เป็นหยังน้องบ่ฮู้
อืม
บ่ฮู้อะเป็นจั่งใดครอบครัวเราสบายดีติ
ไปดี
เป็นจั่งใดแนมมาได้ยินว่าเป็นวัณโรคดีละ
ดี
ดี
อืม
อืมพอไข้แล้วติ บ่ได้ไปโรงเรียนน่ะแนมอะ
บ่
บ่ได้ไปแล้ว
บ่
ออกแล้วเนาะ
อืม
อ๋อ เว้าแรงหน่อยหนึ่งก็ได้น้องบ่ต้องอายเอาเด้อ <laughs> น้องเว้าค่อยๆโอเคเดี๋ยวเราให้ครูคิวจัดแจงเนาะ
อ่าเอาให้เนาะ อ่าเป็นปัจจัยของนาคิมเอ้ยแอนนี่เพิ่นเนาะอ่ายกมือใช้กล้องเพิ่นแล้วก็ขอบอกขอบใจเพิ่นบอกแฮงนิดนึงก็ได้
ไปดี
อ่าขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
อ่าให้นาคิมเอ้ยแอนนี่เนาะผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ดีมีแฮง
ให้แกสู้
เอ้ยแอนนี่
แกนี่
อ่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ่าก็นี่นะพี่น้องเนาะชีวิตการเป็นอยู่ของ น้องเบกณปัจจุบันเนาะก็หอเฮือนเดินดาวยังก็มีครบก็ย้อนย้อนอ่าบาวลี่เนาะทีมหนึ่งในทีมงานของพวกเราที่ได้มาเห็นมาหาน้อง ก็มาช่วยแปลงหอแปลงเฮือนให้ปัจจุบันก็สะดวกสบายแล้วเฮือนมีอยู่ก็คือกันแดดกันฝนได้ คักเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะถ้าน้องกับเอื้อยหากมีทุนมีฮ้อนในอนาคตก็สามารถเอากระเบื้องอิหยังมาปูติดเพดอกเพดานอิหยังก็ได้คือกันหรือว่าฝ้าตัวนี้ถ้ามีเงินเทื่อหน้ามาถ้าหากบ่มักฝ้าไม่เหี้ยก็สามารถมาต่อเติมได้เนาะบ่าวลี่เนาะ
โดยแม่นละ
เออเฮาเฮ็ดมาซ้ำนี่ก็ ถือว่าโอเคไปแล้วทุกคนเนี่ยเสาอิหยังก็เป็นเสาปูนเสาอิหยังเบิดก็
แม่น
ค่อนข้างดีเติบหั้นแหละเพราะว่า อ่าทีมงานสายบุญของพวกเราส่วนหลายไปเฮ็ดเฮือนให้แต่ละเขตก็จะเป็นเฮือนประมาณนี้เนาะบ่าวลี่เนาะ
โดยแม่น
<laughs> แต่ว่าตอนนั้นก่อนหน้านี้สองปีนี่มาเฮ็ดก็น่าจะบ่หมดหลายปานใดแต่ว่าถ้ามาเฮ็ดเฮือนซ้ำนี้ในช่วงปัจจุบันนี่นี่
อืม แม่นแม่น โอ้โธ่
หลาย
หลายสมควรเลย
อืม สิว่าเงินเฟ้อก็แม่นแต่ว่าคันเป็นเงินเฟ้อมันก็หลายเงินลาวเงินต่างประเทศก็คือเก่าหั้นแหละแต่ว่าราคาสินค้าคือมันแพงขึ้น
แม่นแม่น
ราคาสินค้ามันแพงขึ้นก็เลย ประมาณนี้น้องก็โชคดีแล้วที่ได้เฮือนหลังนี้ไปพวกอ้ายดีใจนำแต่ก็จื้อหน้าจำตาพวกอ้ายไว้ <laughs> มีผู้สาวแล้ววะ คือเว้าค่อยแท้ <laughs> สนใจแต่เรื่องเดียวคือเว้าค่อยค่อย
เนาะตอนนี้ทางครูคิวก็ได้นำเอาเครื่องของผู้ใหญ่ใจบุญที่ส่งมาเนาะมอบให้กับน้องเมกเป็นที่เรียบร้อยก็ อ่าจะมีประมาณนี้เนาะรายละเอียดก็อยู่ทางช่องของครูคิวเนาะที่ว่ารายรับรายจ่ายต่างๆเนาะเมกเป็นอะไรดีใจอะ
ดีใจ
ดีใจเนาะมีเพิ่นช่วยเหลือเนาะ ข้าวยังจักเป่าข้าวเปลือกนะหัว
สามสี่
ยังสามเป่า อ๋อ ก็ได้ทั้งหมดนั่นคือว่าได้ห้าเป่าเนาะ อืม แม่ไปทางไหนบ่ฮู้อะ บ่ฮู้เนาะ นี่อันน่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากให้ทางครูคิวมาให้น้องนี่มีอาหารแห้งกับข้าวสารเนาะ แล้วก็เงินจำนวนนี้เนี่ยแม่ อ่าเฮาเก็บไว้เนอะ เก็บไว้ถ้าหากว่าคนในครอบครัวเฮาบ่สบาย ถ้าหากเจ็บเป็นก็เอาเงินนี่ไปรักษาเนอะ คือน้องแนมบ่สบายเป็นวัณโรคเป็นหยังแน่ก็เอาน้องแนมไปรักษาเนอะ ดีขึ้นแล้วติแนมน่ะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ โดยบอกแม่เนอะแม่มาแล้วก็ให้แม่เอาไว้เนอะ เวลาเจ็บเป็นก็สมมุติว่าน้องก็ดีหรือว่าแม่ก็ดีหรือว่าน้องแนมก็ได้ถ้าผู้ใดบ่สบายก็เอาเงินส่วนนี้ไป เพราะว่าเงินนี่มันหายากเนาะสำหรับเขตเฮาเนาะ เมื่อมีผู้ส่งมาเฮาก็เก็บไว้แล้วก็ใช้จ่ายมันเป็นประโยชน์ที่สุดนะ อืมก็ อ้ายก็ดีใจนะที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำพาครูคิวมาแล้วก็นำปัจจัยของผู้ใหญ่ใจบุญนี่ มามอบให้กับน้องนี่นะ อ้ายก็บ่ได้มาโดนแล้วเอาขอบใจเพิ่นได้ไหม
ขอบใจ
โอเคเราตั้งใจเรียนหนังสือนะ เรียนมันเก่งนะ <laughs> เอาอ้ายกลับก่อนนะซันนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขนมมาอยู่เฮาสิยายขนมเด็กน้อยเนาะครูคิว ครูคิวถือกล่องให้ได้
เดี๋ยวค่อยท้ายเลยกันแล้วว่า
ได้
ใช่หรอนี่
พอดี อันนี้นี่เป็นขนมที่ครูคิวยายอยู่
โอ้ซ้ำ
บ้านใต้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
มันมันเหลือมาตัวนี้เราเอาก็ได้ซื้อมาถุง <laughs> มาส่งทบกันยายเนาะครูคิวเนาะ
เอาเลยเอาเลย
วัดกันไปเลยจอไข่แจ้งเหมือน
อ่ะให้พระเอกของเฮากัน
โอเค
บ่
เอาหน่อย
ตัวมันเครียดมันใหญ่
ขอบใจไหม
น่าจะเป็นเครียดมันใหญ่
อ่าขอบใจก่อน
ขอบใจก่อนลูกขอบใจก่อนไว้
เอาเลย เลย เอาขอบใจได้ลูกขอบใจ เอาเลยขอบใจ เอาเอาถั่วมันอย่างติดหัวน่ะ
<laughs> ทุกคนก่อนกลับเดี๋ยว
เนี่ยกินขนมแล้วบ่ต้องเอา
บาวลี่เนาะทีมงานของเราแจกขนมผู้หน่อยก่อนทุกคน
เก็บไปทิ่มใช้กล้วยขี้เหนียวอยู่เพื่อนเจ้าของของไปของมันเนอะ โอเคส่วนนี้เราจะเก็บไปทิ่มอุ้ยนี่มันอย่างกูคิว
จักแล้ว
พอดีเขาใส่ท้ายรถมา
เออ
เนาะ
เอาลงมาผู้ใดผู้ใดมาเอาไว้
มาเด้อมาเด้อเนี่ยยังมีอยู่
ลงมาไว้ลงมาไว้ เนี่ยญี่ปุ่นดูบอกอะไร
อ่ะเดี๋ยวไปหางานไปนะ
อ่า ควายกันอยู่ป่ะ
ไกวอยู่
ขันบุควายเราเอิ่นไปหานคนเด้
<laughs> โอเค เอาไว้
เอาลงมาเอาไป
โอ้กูคิวยกกล่องสูงในนี้เด้อคุณแม่ให้น้องจะได้เนอะ
อ่า
เพราะว่าเพิ่นบ่ใช้ส่ง เนี่ยมาย้ายทางนี้ เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้มันเป็นเฮือนของ อ่าพ่อเฒ่าสร้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเฮือนที่ว่าเขามาสร้างคือกันเอาเลยกินขนม
ขอบใจหลาย
โดย
<laughs>
เอาเลยสองแม่ลูกอ่อนแม่นะ แม่ติ อ่า
ๆแม่น
เอาเลยไอ้ โดย เอาเลย เอาสองคนผมแยกกันที่นี่นะ อ่า
ผัวเมียกันผัวกินแล้วก็เมียก็อิ่ม
เอาเลยครับ หมดแล้วบ่ หมดแล้วเนาะแต่ว่ายังมีอยู่เทิงอ่ะจักหน่อยครับค่อย
มืด อ่าอ่าเด็กหน่อยอยู่บนรถจอดรถ
เนาะวันเฮาเฮากายมาตะกี้เนาะ
ไม่ละ
โอเคเนาะเดี๋ยวเฮา
โอเค
ขึ้นไปพุ่นพร้อมๆกันเลย
ไป
โอเคเนาะพอดีตอนนี้ทางทีมงานเฮาก็ได้ย่างจากเฮือนของน้องเมยนั่นแหละเป็นไง นำบ่าวลาวผู้ดอย
ยานกล้อง
เฮาก็ได้ย่างมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อ่าบอกได้ไหมผู้ใดจับกล้องอะนะ
เป็นคนเขาเป็นคนชื่อส่งให้
แล้วก็
บอกบอกบอกปิดได้
ฮะ
ให้เครดิตคนจับกล้องได้ไหม
เขาจับจับของเนาะ
อา
ผู้จับของก็คือ่ทางครูคิวเนาะพ่อแม่พี่น้องขนาดจะฮู้แล้วแหละฟังเสียงปากเนาะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอยู่นี่มีเด็กน้อยหลาย
แบบครูคิวเวลาเป็นตากล้องนี่นะ ค่อนข้างมีซุ้มมีเสียงนะทุกคนแบบบ่คือเบาดำนะ
โอ้กินข้าวกับหยัง
มิดติลี
ข้าวกับปูได้นี่น่ะปูห้วย
โอ้
กินบ่ขนม กินบ่
สบายด
ขอบใจีเด้อ
มาพูดหมดลืมลิบเปียว
พอดีกับข้าว
โอ้กินกับเขาวเลย
เดี๋ยวสิโป๊กให้เนาะ ฮะ เอา เอาครับ
ขนมหมดเพื่อมา
นี่โป๊กให้แล้วนี่กินเลย
โอ้โทษโทษโทษ
เนี่ยมันอมตรงนี้
หมดละ คู่ดอยกินหมดแล้วพ่อเนาะ ว่าสิมาแจกเด็กน้อยอยู่แต่คู่ดอยกินหมดแล้ว
อมตรงนี้
คู่ดอยก็สิกินดิ
มาปื้ม
ให้เด็กๆเขากิน
เอาแม่เฒ่ากินขนม เอาเลย แม่เฒ่าก็กินนะ กินแน่ เอาละขอบใจได้ขอบใจกันเฮ็ดอันนี้ขอบใจโอเค ตอนหน้านะแม่เฒ่าเนอะ เอาหำขอบใจเด้อ เฮ็ดอันนี้ขอบใจ ลองเฮ็ดเบิ่ง
นบ นบขอบใจเลย
เอานั่น ขอบใจได้ขอบใจก่อน เอาเลยเจ้า โอ้โถอันนี้เอ้าลูกเจ้าอะโอ้จักเดือนจักปีแล้วนี่
ไปสี่เดือนไปละ
สี่เดือนป่าอันนั้น
ไปอีก
ยังโอ้หนบงาม
ตัวนี้เลย
ยัง ยังเหลืออยู่สองหอเอาเจ้า
พอดีมือกลองมือกลองโอ้ยลืมมือกลองจังเลย
เจ้าบ่กินแล้วเนาะ
โอ้แล้วแล้วแล้ว
นี่เลย
อ๋ออายว่าดำถ้าจะหายละ
เดี๋ยว
อ่ะ
เอากล้องมาพี่นี่ผู้น้อยนักศิลปะของเรานี่มึกเต็มเลยเห็นบ่
รีบออกแน่หน่อยแน่
ผู้ใดซักนี่ผู้ใดซักนี่ซักเอง
<laughs> ซักเอง
ซักเองเลย
นี่ไม่ต้องติดลายแต่มันยัดเอาน้ำล้างออกนะ
<laughs>
อ่ะน้ำมาละเอาก่อนนี่
ขอบใจขอบใจ
อันนี้ให้มือกล่องซะมือกล่อง
เอาสันจะของขนมนู้นกินไหม
บ่กินเฮาเสียสละได้
โอ้โถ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 เอาเอาขอบ
บ่เฮากินแล้ว อ่ะบอลลี่
ขอบใจขอบใจ
โอเค
นี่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 กินอันนี้ก็ได้
อ่าเดี๋ยวยังแบกมาอีกนะ
นะ
ขอบใจขอบใจ
โอ้คุณดอนเนี่ยคุณเดียวสองอันเลย
อืม อืมเฮ้ยเจ้าของของเราเจ้าของของเราเอาเลย
ยอมเอาบรรยากาศอยู่บ้านนี่คักแล้วเนาะ
อืมคนตก
เบิ่งรอบๆนี่
ไม่คนตกว่ะคนเคยมีอะไร
ฝนตก
เนี่ย
เนาะ
อืม
ฝนตกอ่ะตอนนั้นนี่ฝนตกหลายกูคิวอ่าทีมงานเฮามากับดำบ่าวลาวแล้วก็มีทั้งอ่าบ่าวไทยดำ
แม่น
เฮาเคยแบกข้าวสารให้ดำบ่าวลาวนี่แหละแบกข้าวสารลงจากดอยมันพอรถเฮามาบ่ได้แบกแล้วก็พออนุญาตพี่น้องเกิบนี่ใส่บ่ได้เลยได้ปลดตีนปลดเกิบ
ปวดตีนเลยปวดตีนมา
เพราะว่ามันมือแน่เนาะดำมาแล้วเนาะ
<laughs> แม่นแม่น
เกือบมาเอา
สุดยอดความมื่นเข้ามาตอนนั้น
เอ๊ะเส้นทางมันเป็นจังซี่มันเป็นดินจังซี่เนาะ
เนาะ
เวลาฝนตกก็มึนอ่ะ
ทางเป็นดินโนด
มันบ่มีหินเนาะแล้วบ้านเนี่ยคักอะ
เรื่องนั้นปลูกไม้
แบบอยู่บอนลุบลุบผาเนาะในเบิ่งไปเป็นดอย
ลงไปอีก
บ้าน
ตอนตอนมีลมแห้งลมเอิกคือจะปลอดภัยเนาะ
บ้านนี้เป็นบ้านเก่าบ้านแก่เบิ่งต้นมะพร้าวก็ฮู้เนาะ
อ้าวมันฝาลมพักวะ
เนาะ
ต้นมะพร้าวว่ามันฝาลมพักวะฮะแม่นอะ
แม่น
ฝาลมมือขึ้นดีป่ะ
โอ้
โอ้แห้งเต็ม
คิดว่าที่อันมีผามีหยังบังแล้วเนาะยังอันน่ะยังฮักใส่เนาะอ้าวก็ซอกบนห่มอยู่นั่นนึงเนาะ
อ๋อบนโฮมเราผามันดำนะ
ฮ้อนแฮง ผามันดำโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่าบาวลีกับทีมนะทีมงานเนาะว่าตัวปลาคือว่าบ่ไปตามตามที่เราคิดเราวันนี้
บ่ไปตามสคริปต์ <laughs>
ปากกับใจบ่ไปตรงกันแล้วมันเมื่อยเนาะย่างมา
เอาคมเสย
กะซับ <laughs> กะสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาทีมงานเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญก็คือทางนาคิมแล้วก็เอื้อยเจนนี่เนาะ
อันนี้
เอนนี่เนาะขอโทษละเอื้อยแอนนี่เนาะที่เพิ่นได้ส่งอ่าปัจจัยมา ให้ทางทีมงานเฮาเป็นสะพานบุญ โดยผ่านทางช่องครูคิวเนาะอ่าบ่ว่าจะผ่านในช่องใดก็อย่าเฮาก็ดีใจเนาะที่ว่าได้มีส่วนร่วมในการเฮ็ดภารกิจเนาะทุกๆครั้งก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีสุขเนาะอ่าบ่ว่าท่านจะเฮ็ดสิ่งใดจะทำสิ่งใดอยู่ในหน้าตอนนี้ก็ขอให้ประสบพบพ้อแต่ผลสำเร็จทุกประการเนาะสาธุ
สาธุ
กะดำมาลาวอันบ่ได้เข้ากล่องนำเฮาถือกล่องอยู่นิ่งสุดเนาะ <laughs> โอเคเราพบกันไหมในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานเฮาคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนสบายดี
ไม่สุน สบายดี
ดำมา